สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่มอคค่ะ มีอุปกรณ์มาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่เอ๊ะอันนี้ขวดอะไรนะ อ๋อ มันคือขวดน้ำจุลินทรีย์จากมูลไส้เดือนนั่นเอง พี่มอคค่าหมักไว้อยู่ประมาณหกเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่คือหกลิตรนะคะ แต่ว่าใส่ไม่ถึงเต็มขวดดีนะคะ แต่วันนี้พี่มอคค่านะคะก็จะเอามาผสมกับน้ำที่พี่มอคค่าเตรียมไว้นะคะ น้ำสิบลิตรค่ะ ได้หนึ่งกะละมังนะคะเพื่อนๆ เราไปทำขั้นตอนผสมกันเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมูลไส้เดือนที่เราหมักไว้ก็คือขวดนี้นะคะ เทใส่ลงมาเลยค่ะเพื่อนๆดู โอ้โห ดูสีนะคะ เข้มข้นเลยค่ะ ไปค่ะ เราก็เทส่วนผสมลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ พอประมาณนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ชักลอกนะคะ ให้น้องมีอากาศเล็กน้อยนะคะ นี่ จากนั้นเราก็เอาบัวรดน้ำนะคะ ไปรดผักกันเลยนี่ค่ะ เราต้องรดนะคะ เพื่อให้พืชผักของเราใบเขียวนะคะ เป็นที่น่ารับประทาน นี่ พี่มอคค่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ นั่นแหละค่ะ แมลงสัตว์อะไรต่างๆ มันก็ชอบมาหานะคะ นี่น้องๆก็ได้วันก่อนนะคะ อ่า คลิปจากขี้เถ้าน้ำยาล้างจานนะคะ ก็ช่วยนะคะ ไม่ให้มีมลงแมลงนะคะ มากัดกินนะคะ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องพืชผักเขียวนะคะ แล้วก็ต้นแข็งแรงด้วยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เราต้องช่วยน้องนะคะ เราไม่ใช้เคมีแต่เราต้องช่วยน้องค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมีอะไรมีประโยชน์หลายๆอย่าง ไม่อาจจะมาจากใบไม้ อ่า ใบหญ้า หรืออาจจะมาจากพวกขี้เถ้าขี้แกบถ่านนะคะ บางครั้งก็ถ้าเราจะไล่แมลงเนี่ย เราก็ต้องใช้พวกน้ำยาล้างจานนี่แหละค่ะ ช่วย เพราะว่าน้ำยาล้างจานเนี่ย ก็จะมีตัวที่แบบทำให้น้องๆเนี่ย พวกแมลง พวกหอย พวกอะไรพวกเนี้ยไม่กล้ามากวนนะคะ อันนี้คือน้องๆได้ขี้เถ้าไปวันก่อนนะคะ ก็ไม่ค่อยมีแมลงนะคะ ดูได้จากการที่รดน้ำเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห น้องนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หัวผักกาดนะคะ ก็เริ่มใบเขียวแล้วนะคะ ดูค่ะ มันอาจจะมีน้อยนะคะเพื่อนๆ แต่เวลามันเป็นหัวเนี่ย บอกได้เลยค่ะ สุดยอดมาก หัวใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็ลดไปเลยนะคะ รดได้หมดเลยค่ะ นี่ก็คือบำรุงน้องด้วยนะคะ มันน้ำมูลไส้เดือนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะคะเพื่อนๆ พี่มอคค่าก็หมักเองเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาประมาณสิบโมงครึ่งนะคะ พี่มอคค่าชอบมารดน้ำนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงที่น้ำค้างมันเซ็ตตัวไปหมดแล้ว คือหมดแล้วนะคะ แล้วก็น้ำค้างนี่แหละค่ะ ตัวดีใครว่าไม่ดี ใครว่าดีไม่ดีนะคะ คือน้ำค้างเนี่ยมันจะตกตะกอนก็คือถามว่าอ่าน้ำค้างติดกับผักติดอะไรดีไหม มันก็ดีส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะคะ เราช่วยน้องอีกนิดนึงนะคะ เอามูลไส้เดือน เอาขี้เถ้า เอาขี้ถ่านหรืออะไรที่เราแบบประยุกต์ได้นะคะ เป็นอินทรีย์นะคะ ก็คือต้องช่วยน้องๆนะคะ เพราะว่าผักของเราเนี่ยจะได้สวยนะคะ แล้วกินแล้วก็มีรสชาติที่หวานกรอบด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแปลงผักของพี่มอคค่านะคะ อ่า อันนี้ให้ดูนะคะ มันอาจจะมีไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ่ายแต่ตรงนี้ ถ่ายแต่ตรงนี้นะคะ แต่พี่มอคค่าก็คือทำให้ดูว่าในแต่ละคลิปเนี่ย ปุ๋ยอินทรีย์จะไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆลองติดตามแล้วก็ลองเลื่อนๆดูนะคะ มันจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้ช่วยอะไร ตัวนี้ช่วยอะไร ตัวนั้นช่วยอะไร อะไรประมาณนี้นะคะ พี่มอคค่าก็จะให้ความรู้นะคะ ไม่มากแต่ก็อย่างน้อยก็ได้ความรู้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่มอคค่าไปรดน้ำก่อนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผักแคลนะคะ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ บรอกโคลี อ่า ไม่ใช่ผักแคล อันนี้คือบรอกโคลีนะคะ น้องมาเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สองต้นแล้วนะคะ โอ้ สามต้นเลยค่ะ ตรงนู้นอีกต้นหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม นู่นค่ะ อีกต้นหนึ่งค่ะ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ แม่ถั่วของพี่มอคค่าหลังบ้าน มันจะไม่เยอะนะคะ อันนี้พี่มอคค่าปลูกเอาเมล็ดนะคะ เพื่อที่จะขยายนะคะ ก็คือให้เขาแบบแก่เต็มฝักเลยนะคะ อย่างนี้คือแก่นะคะ นี่ พี่มอคค่าปลูกเอาพันธุ์นะคะ เอาเมล็ดเขานะคะ แล้วเพื่อที่จะเอาลงดินนะคะ ก็ไม่มีใบไม่เป็นไรค่ะ แต่คือเราต้องการเมล็ดนะคะ แล้วก็ฝักอวบใหญ่อย่างนี้นะคะ ดูได้เลยค่ะ อ่า อย่างเงี้ยคือเม็ดเขาจะเต็มนะคะ เดี๋ยวรอสักหน่อยนะคะ แล้วก็จะเอาเมล็ดเนี่ยไปทำพันธุ์ ให้เขาแห้งติดนี่ไปเลยค่ะ ให้เขาแห้งติดไปเลยนะคะ แล้วพี่โมคะก็จะแกะเมล็ดพันธุ์แล้วก็เอาไปตากแดดสักสองสามแดดนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์มาชำชำชำใส่ในหลุมอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นมาแล้วเขาก็จะเลื้อยเลื้อยเลื้อยแล้วก็จะขดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ตามไม้ไผ่เลยนะคะ นี่ อ่า นี่นะคะ ขนาดไม่มีใบนะเนี่ยก็คือแบบก็ดกนะคะ <laughs> ยิ่งตัวหลุมนู้นนี่สามสี่ก้านเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหนี่ค่ะคือขนาดไม่มีใบไม่ค่อยมีใบนะคะแต่ก็แบบดกเหมือนกันค่ะฝักดกมากค่ะเพื่อนๆเมล็ดพันธุ์ถั่วนี้นะคะเพื่อนๆอยากได้ก็ติดต่อมาเลยนะคะ อันนี้ค่ะคือคะน้าฮ่องเต้นะคะมันก็จะมีดอกแบบนี้นะคะออกมาแล้วน้องก็จะโตแบบอวบๆเลยนะคะเวลาเราเอาไปลวกนะคะแล้วก็เราผัดน้ำมันหอยนะคะแล้วก็ราดเลยนะคะแล้วก็ใส่กระเทียมนะคะอืมไม่แพ้ เอ็ม เค เลยค่ะเพื่อนๆเราต้องรอให้น้องๆโตก่อนนะคะเห็นไหมคะใบเขียวก็น้ำมูลไส้เดือนนี่แหละค่ะช่วยได้มูลไส้เดือนเวลาเราทำปลูกผักปลูกอะไรเงี้ยค่ะก็คือเอามาผสมเอาไว้คลิปหน้านะคะเดี๋ยวพี่มอคค่าจะทำให้ดูทั้งหมดเลยค่ะว่าดินในแปลงผักเนี่ยพี่มอคค่าใช้อะไรบ้างนะคะแล้วก็ช่วยป้องกันอะไรบ้างนะคะไว้คลิปหน้าพี่มอคค่าก็จะมาทำให้ดูแต่วันนี้พี่มอคค่าก็รดน้ำนะคะมูลไส้เดือนนะคะดูเลยค่ะผักชีผักต้นหอมนะคะขึ้นเต็มเลยค่ะอันนี้ก็เป็นผักชีนะคะโอ้โหน้องก็มีดอกนะคะเดี๋ยวก็จะมีเมล็ดออกมานี่ค่ะเมล็ดเพื่อนๆเห็นเมล็ดไหมคะนี่ค่ะนี่ค่ะเมล็ดผักชีใครไม่เคยเห็นนี่ค่ะสดๆเลยนะคะนี่เห็นไหมคะอ่านี่ค่ะโอ้น้องนะคะจะออกเป็นลูกแบบนี้ค่ะเล็กๆอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็รอให้แก่นะคะก็จะอากายเป็นสีส้มๆนะคะก็นั่นแหละค่ะพี่มอคค่าก็ปลูกเอาพันธุ์ด้วยนะคะตรงนี้ก็มีค่ะนี่ค่ะโหกลมๆเห็นไหมคะเขียวๆแล้วก็ดูดอกนะคะนี่คือดอกผักชีนะคะนี่ค่ะเวลาน้องเป็นดอกนะคะแล้วก็จะมีเมล็ดอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆโอ้ยสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆกระเจี๊ยบของพี่มอคค่านะคะต้นนิดเดียวเองเลยค่ะแค่นี้เองนะคะแต่ดูค่ะกระเจี๊ยบมาอวบอิ่มเลยนะคะโอ้โหใหญ่มากเลยค่ะก็น้องได้ทั้งปุ๋ยทั้งน้ำนะคะที่เป็นอินทรีย์นะคะน้องก็แบบนี่ค่ะต้นยังโตไม่เท่าไหร่เองนะคะพี่มอคค่าวัดให้ดูเลยค่ะหนึ่งคืบสองคืบสองคืบครึ่งค่ะอันนี้นะคะก็ดอกโอ้โหน้องอวบมากเลยค่ะเพื่อนๆอวบจนต้นเอ็นเลยค่ะดูดูเลยค่ะนี่อวบจนต้นเอ็นเลยค่ะเพื่อนๆ พี่ <laughs> มอคค่าทำรดน้ำเขาเช้าเย็นเช้าเย็นก็จะให้น้ำนะคะช่วงนี้ค่ะสิบโมงครึ่งนะคะนี่จ้าโหระพาเมื่อวันคลิปก่อนนะคะที่เป็นแบบเชื้อรานะคะเหลืองๆจุดๆนะคะนี่ดูเลยจ้า น้องมาเต็มเลยนะจ๊ะ ก็คือได้น้ำยาล้างจานไปนะคะ ผสมกับขี้เถ้ากับถ่านนะคะ ดูจ้า นี่เห็นไหม แล้วก็น้ำซาวข้าวนะคะ ก็คือต้องช่วยนะคะ ถ้าใบแบบเนี้ย เนี่ยต้องช่วยน้อง แล้วใบก็ใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากเลยค่ะ น้องก็กำลังโตนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้พี่มอคค่าจะมาซุยดินนะคะ โอ้โห แดดจัดมากนะคะ ดูได้จากแสงแดดเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันค่ะ รดเฉพาะโคนๆก่อนนะคะ อ่า ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวเราต้องเย็นนี้เราต้องมาช่วยน้องนะคะ กลับหน้าดินนะคะ เพื่อที่หน้าดินของน้องข้างล่างนี่น้องจะได้หายใจด้วยนะคะ นี่เราก็รดไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ อ่า โห สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นมะเขือของพี่มอคค่านะคะ อือหือ ดอกก็มาสะพรึงกรึ้งๆเลยนะคะ เมื่อวานพี่มอคค่าก็ตัดแต่งกิ่งให้น้องนะคะ ดูค่ะ ต้นอวบๆเลยนะคะ ดูค่ะ นี่นะคะ ต้นอวบๆเลยนะคะ พี่มอคค่าก็ให้แสงแดดนะคะ เพราะว่ามะเขือเนี่ยชอบแสงแดดนะคะ ไม่ใช่ใบเยอะแล้วแบบโอ้โหไม่ช่วยน้องไม่ทำอะไรเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องจะได้เจริญเติบโตเร็วนะคะ เพราะว่าต้นมะเขือเนี่ยชอบแสงแดดนะคะ แล้วก็ต้องพยุงน้องด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจะมีลูกแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องออกดอกเยอะเลยค่ะ ก็ต้องช่วยพยุงนะคะ ใช้ต้นไม้ไผ่นะคะ ตัดมาแล้วก็มาผูกเชือกนะคะ นี่ค่ะ คือการพยุงนะคะ นี่ อ่า ใบเขียวเลยนะคะ ก็คลิปก่อนกับพี่มอคค่าก็ลดให้ดูแล้วนะคะ ว่าใช้อะไรไม่ใช้อะไรนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใบสดใบเขียวด้วยนะคะ ไม่หงิกไม่งอจ้า เดี๋ยวเราไปให้น้ำน้องกันเลยจ้า นี่นะคะ ต้องลดโคนก่อนนะคะ ให้น้องได้อิ่มก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยลดใบนะคะ เพราะว่าน้ำมูลไส้เดือนเนี่ยจะช่วยนะคะ ให้ผักเนี่ยเขียวนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูต้นอวบใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะ พี่มอคค่าก็ลดให้ใบด้วยนะคะ เพื่อที่ให้ใบเขาเขียวนะคะ ก็เบาๆมือนะคะ ไม่ต้องมากนะคะ แดดกำลังแบบนี้เลยค่ะค่ะ ผักสวยๆของพี่มอคค่าเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ ให้พี่มอคค่าและกดติดตามพี่มอคค่า ลามอคค่า ศิษย์อาจารย์โช แชนแนลด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลาไปกับผักสลัดนี้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ